สำหรับปีนี้ท่านผู้ชมครับบิ๊กโจ๊กเองเนี่ยอย่างที่บอกไปเป็นรองผบ.ตร.ที่อาวุโสสูงสุด
ครับ ครับ
คือจริงๆด้วยอายุท่านน้อยแต่อายุราชการท่านขึ้นมาเป็นรองผบ.ตร.เร็วกว่าท่านอื่น
ครับ ใช่ครับ
ก็เลยบอกว่าเอ๊ะถ้าบิ๊กโจ๊กอยู่จะกลายเป็นคู่แข่งขันแคนดิเดตแต่ถ้าบิ๊กโจ๊กไม่อยู่เหมือนหลายคนบอกบิ๊กต่ายเองรักษาการแทนด้วยเหมือนท่านนายกจะพอใจผลงานขนาดสงกรานต์
อืม ครับ ใช่ ใช่
นายกยังชมรัฐมนตรีสุริยะกับบิ๊กต่ายเลย
ใช่
นะฮะว่าโอเค
<laughs> ฮะ ครับแล้วบิ๊กต่ายเนี่ยแกเหมือนกับแกก็เล่นเป็นนะคือแกขึ้นมาเป็นรักษาการปุ๊บแกลงใต้แกไปนู่นไปนี่นะฮะ
ครับ อ๋อ นี่ล่าสุดไปภูเก็ตกับท่านนายกที่ไปพร้อมกันก็มีบิ๊กต่ายมีท่านปลัดชิง
ใช่ ครับ
ที่ไปพร้อมกับนายกเลยไปภูเก็ตด้วยกัน
อืม นะฮะ
นะฮะ
เนี่ยมันก็กลายเป็นภาพที่ให้เห็นว่าโอ้โหตอนนี้บิ๊กต่ายมาแรงจริงๆ
ครับ
นะครับแล้วก็จริงๆแกอยู่2ปีคือถ้าเราย้อนไปเนี่ยผบ.ตร.ท่านปัจจุบันนี้ที่โดนย้ายไปนะครับก็คือบิ๊กต่อเนี่ยแกอยู่1ปีท่านก่อนหน้านี้คือท่านดำรงศักดิ์ก็อยู่1ปี
ฮะ ฮะ
ก็มีคำถามเหมือนกันว่า1ปีมันเร็วไปไหมในการที่จะพัฒนาหน่วยในการที่จะแก้ไขปัญหา
ฮะ กว่าจะรับตำแหน่งกว่าจะมอบ
ครับ
นโยบายแสดงความยินดีกันนะแล้วก็เริ่มทำงาน
ครับ
ผ่านไปปั๊บเดียวฮะก็เริ่มจะทำอะไรก็ลำบากแล้วเพราะต้อง
ไปอำลาต้องไปอำลา
ใช่ฮะแล้วก็อะไรอ่ะคือจะเซ็นอะไรใหญ่ๆทิ้งก็ไม่ได้ก็ต้องรอท่านผบ.ตร.ท่านใหม่นะฮะอ่ะทีนี้ปี69อ่ะถ้า2ปีสมมุตินะสมมุติถ้าเป็นบิ๊กต่าย
ไม่ได้ ครับ ครับ
เพราะถ้าเป็นบิ๊กโจ๊กต้องสมมุติกันอีกหลายปีถึงปี 74อ่ะ
ครับ ครับ
ปี69ก็ยังมีชุดอีกหลายๆท่านที่รอขึ้นมาอยู่เหมือนกัน
ใช่ มันจะเป็นยุคของท่านสำราญนวลมาอะไรพวกนี้ขึ้นมาแล้วนะครับซึ่งก็แต่ละคนเนี่ยก็จะสายแข็งทั้งนั้นทีนี้บิ๊กโจ๊กถ้าเคลียร์ตอนนั้นกลับมาได้
ฮะ ครับ ครับ
นะฮะอีก2ปี ก็ยังมามีลุ้นเพราะว่าท่านยังเกษียณปี74นะครับยังอีกนาน
ครับ ฮะ
นะครับ
ถ้าเกิดเป็นชุดนี้ชุดปัจจุบันเนี่ยท่านผู้ชมครับสำหรับรองเนี่ยนะ
ครับ
ท่านบิ๊กโจ๊กบิ๊กต่ายนะครับท่านไกรบุญสดทรงแล้วก็ท่านธนาชูวงศ์
ครับ ครับ อืม
ก็นี้ก็แข่งกันเยอะพอสมควร
ครับ
ทีนี้บิ๊กต่ายตอนแรกเนี่ยเอาจริงๆผมว่าสปอตไลท์จะมาส่องท่านหนักๆหลังจากเกิดคดี2บิ๊กในสตช.
ใช่ครับ ก็ตอนนี้ก็คือกลายเป็น แคนดิเดตอันดับหนึ่งไปแล้วนะครับคืออันดับหนึ่งด้วยอาวุโสด้วยนะตอนนี้นะครับแล้วก็อันดับหนึ่งด้วยความเหมาะสมเพราะว่าท่านยังอยู่อีก2ปีอย่างที่บอกนะครับจริงๆท่าน58แล้วนะครับเกิดปี08จะเกษียณปี68เพราะว่าไปเกิดปลายปี
ฮะ ครับ ฮะ อ๋อที่พี่ก๊อฟเคยบอกนะฮะ
นะครับก็เลยจะไปเกษียณปี69 นะครับเพราะว่าปลายปีก็จะถ้าขึ้นปีนี้
ครับ ปลายปีคือหลังตุลาคม
จะอยู่ 2ปีนะครับ
ฮะ ทีนี้แล้วคำถามก็คือว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยไม่ใช่เคย ต้องย้ายต้องออกจากราชการคือต้องพักจากการเป็นตำรวจว่าอย่างนั้นแล้วก็แล้วกันนะฮะแต่หลายคนก็ถามว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยแมว9ชีวิตบางคนบอกชีวิตที่10ก็น่าจะมีได้นะ
ครับ ยังมีลุ้นครับยังมีลุ้นก็อย่างที่บอกว่าถ้าเผื่อช่วงนี้เคลียร์ได้อาจยังมีคณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมนะครับแล้วก็ทางสมาคมปักใต้ออกแถลงการนะฮะบอกว่ายังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะ
ครับ ฮะ ครับ
อย่างเงี้ยก็รีบที่จะกลับมาให้เร็วที่สุดกลับมาให้เร็วที่สุดก็มีลุ้นถ้าปีนี้ไม่ทันก็ยังมีลุ้นปี69 ถ้าเผื่อเป็นบิ๊กต่ายขึ้นนะเพราะบิ๊กต่ายนี่เขานักเรียนและตำรวจรุ่น41 นะครับ
ครับ ฮะ ทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่า ถ้าบิ๊กโจ๊กเนี่ยอย่างที่บอกไปว่ามีทางวินัยกับทางอาญาแต่อาญามันยาวไงพี่ก๊อฟอย่างท่านพลตำรวจเอกท่านบอกว่าโอ้โหอาจจะอยู่ในปปช.
ครับ
2 ปี 3 ปีไปศาลอาญาอีก5
ครับ
ปีนั่นมัน8
อืม
ปีแล้วนะฮะ
เนี่ยฮะทีนี้ <laughs> มันมีปัญหาก็คือน่าเป็นห่วงท่านก็คือมันมีหลายคดีและมันหลายสายเพราะว่าตอนนี้ก็มีการพูดถึงยังมีคดีบัญชีทรัพย์สินอีกนะ
ครับ โอ้โห
แล้วก็เรื่องที่ถูกกล่าวหานะอันนี้ยังเป็นข้อกล่าวหาอยู่เรื่องที่ลูกน้องไปขายทอง
ครับ
มูลค่าเป็นร้อยล้านนะฮะ
อ๋อ 200-300 200 กว่าล้านนั่นนะฮะอ่ะ
ใช่ใช่อันนี้นะฮะ อืม
นี่แหละท่านผู้ชมครับเรื่องที่เกิดขึ้นในสตช.แล้วตอนนั้นออกมาหลายคนก็งงแต่จริงๆก็มีข้อมูลมาก่อนหน้าแล้วแหละว่าหลังสงกรานต์เนี่ยอาจจะได้เห็นความชัดเจนนะครับ
ครับ ครับ ทีนี้มันก็จะมีอีกมุมหนึ่งว่า สัปดาห์ต่อๆไปซึ่งมีคนมองว่าแล้วเรื่องบิ๊กต่อล่ะถึงไหนแล้วมันก็มีคนบอกว่าเอ๊ะหรือว่างานนี้จะโดนเดี่ยวมีตอนนี้มีการลือกันแบบนี้
ฮะ ครับ
เพราะว่าบิ๊กต่อถ้าเราไปดูเนื้อคดีจริงๆเนี่ยที่มีการไปแจ้งไว้เนี่ยลงเลขคดีหรือยังหรือว่าไปแจ้งเป็นหลักฐานไว้เฉย
เอ้าเห็นทนายบอกว่ารวมทนายตั้มบอกเอาทุกอย่างข้อมูลไปยื่น
ๆอ่า อืม
บิ๊กเต่าด้วยซ้ำไป
อ่า
บอกเดี๋ยวจะต้องรอดูท่านทำคดีด้วย
อ่า
แล้วก็มารับกันอย่างเป็นทางการแล้วนะฮะ
ครับแต่ปัญหาคือตอนนี้ไม่เห็นมีหมายเรียกหมายจับไง
อ๋อครับ
ยังไม่มีนะก็แสดงว่าจริงๆเขาอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานหรือเปล่า
อืม
ลงเลขคดีหรือยังอันนี้เราก็ไม่รู้
ครับฮะ
มันก็ไม่มีใครเอาเลขคดีมาเปิดว่าลงรับแล้วนะพอรับแล้วเนี่ยมันถึงจะมีกระบวนการไง
ฮะ เพราะทุกอย่างในกระบวนการยุติธรรมคือมันต้องมีหลักฐานเอกสารนะครับโอ้โหอ่ะท่านผู้ชมทีนี้ก็มีคำถามอีกเพราะว่าช่วงส่งท้ายปลายสัปดาห์เนี่ยทางตำรวจก็บอกว่าเอาล่ะเดี๋ยวจะรวมข้อมูลส่งปปช.
อืม ใช่ใช่ อืม ครับ ครับ
ซึ่งตอนแรกก็งงเอ้า BNK Master เนี่ยมันเป็นประเด็น
อืม
ฝั่งหนึ่งก็บอกส่งสิมันต้องรวมกันเป็นคดีเดียวกันกับมินี่ 12 อีกฝั่งก็บอกเอ้ยมันคนละชุดมันคนละคดีกัน
ครับ อืม อืม
นะถึงแม้จะมีพฤติการใกล้เคียงกันก็ตามจนกระทั่งแม้กระทั่งตอนที่ศาลออกหมายจับท่านก็บอกว่าเป็นอำนาจของทางศาลอาญา
ครับ
ทีนี้ไม่รู้ไปเกิดอะไรมันมีความต่างตรงไหนครับทำไมอยู่ๆตำรวจบอกเดี๋ยวจะรวมส่งให้ปปช.
ครับคือเนี่ยอย่างที่บอกอีกต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งว่ามันเป็นเกมชิงไหวชิงพริบกันจริงๆคือก่อนหน้านี้จะเห็นว่าตำรวจเนี่ยพยายามที่จะไม่ยอมส่ง
ด้วย แต่ปปช.บอกมันก็ต้องรวมกันได้นะปปช.สามารถรับมาทำได้
อ่าอ่า ครับทีนี้ตอนเนี้ยข้อเท็จจริงเนี่ยมันรับกันหมดแล้วเพราะว่ามันมีหมายจับศาลเนี่ยยืนยันอำนาจเลยว่าอยู่ในศาลอาญา
ฮะ ครับ
ไม่ใช่ศาลอาญาคดีทุจริตซึ่งเป็นอำนาจของปปชนะ
ฮะ
ฉะนั้นคดีเนี่ยจริงๆตำรวจทำได้เลยทีนี้แต่ตำรวจเนี่ยก็เหมือนกับว่า เหมือนกับยังไงอ่ะเขาเรียกยังไงอ่ะเหมือนกับท้าทายอ่ะอย่างนี้ก็ได้นะแต่เป็นการท้าทายในความหมายดีนะ
ฮะ ก็คือครบกำหนดก่อน30 วันแล้วเดี๋ยวตำรวจต้องส่งให้ปปช.ก็ส่งให้จริงๆแล้วนะ
ใช่เพราะว่าจริงๆมันมีตำรวจจากทางใต้จำได้ไหมครับ
ครับ
ผู้กำกับดุสิตนะครับที่มาจากทางใต้ไปร้องที่สน.เตาปูนไว้กล่าวหาพันตำรวจเอกคริสเนี่ยที่เป็นลูกน้องของบิ๊กโจ๊กเนี่ย
ครับ
ว่าผิด149 157 149 157เนี่ยเป็นความผิดเจ้าพนักงาน
พอเจ้าพนักงานปุ๊บมันต้องไปปปช.สิพี่ก๊อฟ
ใช่ครับทีนี้เพื่อความชัวร์ก็ส่งไป
ครับ
ทีนี้พอส่งไปแต่ว่ามันมีคำสั่งศาลอาญาตอนออกหมายจับไว้อีกแบบหนึ่ง
อ๋อ
ก็ไปวัดใจจริงๆใช้คำว่าวัดใจจะดีกว่า
ฮะ
คำว่าวัดใจว่าปปชจะทำต่อไหม
เพราะ149กับ157
ครับ
โดยปกติต้องส่งปปช
ครับ
แต่ตอนนี้ก่อนส่งปรากฏศาลอาญาท่านมีคำพิพากษาออกมาบอกว่าเอาล่ะให้ออกหมายจับเพราะฉะนั้นบอกว่าอยู่ในอำนาจศาลอาญาด้วย
ครับ ครับ
งั้นส่งปปชเลยดูซิปปชจะไปต่อหรือจะตีกลับให้ตำรวจ
ใช่ครับทีนี้คิดว่าเขาก็คงจะวัดใจว่าสุดท้ายก็อาจจะต้องส่งกลับมาที่ตำรวจ
ครับ
มันก็จะมีคำถามเรื่องคดีมินนี่ซึ่งกำลังจะพูดกันต่อไปเนี่ยเพราะปปช.ก็บอกว่าคดีมินนี่เป็นอำนาจของตัวเองไง
โอ้เนี่ยฮะก็งงถ้าเกิดสมมุติว่า BNK Master มันเป็นรูปแบบแบบนี้แล้ว มินนี่จริงๆด้วยพฤติกรรมพฤติการก็แทบไม่ต่างกัน
ครับ
มันจะกลายเป็นว่าเรื่องคล้ายกันไปคนละช่องทาง
ใช่ อันนี้มันก็จะเป็นปัญหาทางกฎหมายที่จะต้องดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงนี่จะเห็นว่าเห็นไหมฮะเป็นเกมที่ชิงไหวชิงพริบกันตลอดเวลา
ฮะ บางอย่างก็คือมาวันต่อวันจริงๆนะ
เป็นเงื่อนแง่กฎหมายจริงๆนะครับ
ครับ ท่านเลขาธิการปปช.ฮะก็บอกว่าคือต้องเร่งรัดให้เสร็จตามกรอบกฎหมายนะแม้เอกสารจะยังมาไม่ครบแต่ก็เดินหน้าเต็มที่แต่ว่าอีกอันหนึ่งก็น่าสนใจบอกต้องไม่เล่นเกมกัน
ครับ ครับ ครับ
ตอนนี้ไม่รู้พยานหลักฐานอยู่ในมือพนักงานสอบสวนมากน้อยแค่ไหนเลยไม่รู้ว่าปปช.มีมากน้อยแค่ไหนประมาณว่ามีคุณร้อยถึงผมร้อยไหมฮะพี่ก๊อฟ <laughs> ก็เป็นก็โอ้โหแต่
นี่นะ นะฮะ ก็เนี่ยนะฮะบอกว่าเร่งรัดให้แล้วเสร็จโดยเร็วตามกรอบกฎหมายเอกสารหลักฐานยังส่งมาไม่ครบถ้วนแต่ปปชเดินหน้าไปเลยนะครับคือตอนนี้ต้องยอมรับว่า
ฮะ ครับ
จุดเปลี่ยนของคดีนี้ทั้งหมดเนี่ยก็คือคำสั่งศาลอาญา
ฮะ ครับ
นะครับที่ให้ออกหมายจับนั่นแหละตอนที่ออกหมายเรียกไปแล้ว3 ครั้ง
คือซึ่งจริงๆหลายท่านบอกมันอาจจะไม่มีอะไรด้วยซ้ำไปแต่ปรากฏพอออกหมายเรียกมาแล้วบิ๊กโจ๊กไม่ไปแล้วพอศาลอาญามีคำสั่งออกมาแบบนี้เนี่ยหลายคนบอกว่ามันเปลี่ยนวิธีการคิดหรือเปลี่ยนกระบวนการไปเลย
นะครับ ใช่ ใช่ครับแล้วก็ทุกเรื่องเนี่ยเหมือนกับเดินเร็วเลยนะฮะของบิ๊กโจ๊กนะกระบวนการ
นะฮะ ครับ
สอบสวนทางวินัยพักราชการไว้ก่อนก็เกิดขึ้นเลยนะครับทางปปชเองก็อยู่นิ่งไม่ได้แล้ว
ครับ ฮะ
คดีมินนี่ตั้งนานแล้วใช่ไหมทำไมยังไม่คืบหน้าเพราะตำรวจเห็นเขาคืบหน้าแล้วนะอย่างเงี้ยครับ
ครับ แต่ตอนนี้ผมเข้าใจว่าถ้าเกิดบิ๊กโจ๊กออกจากราชการไว้ก่อนกลายเป็นว่าจะคดีอาญาก็ตามหรือสำนวนที่อยู่ในปปช.ก็ดีขออภัยฮะมันก็เป็นอาญาอยู่ดีนะคือจะเป็นวินัยก็ดีจะเป็นอาญาก็ตามยิ่งช้ายิ่งไม่ดีกับบิ๊กโจ๊ก
ครับ ใช่